สำหรับโปรแกรมนี้นะคะจะเหมาะกับงานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ การทำสวนยางพารานะคะ และการติดตั้งกังหันลมนั่นเองค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เรานะคะไปสร้างเส้น baseline ของเราค่ะ ที่ define baseline ค่ะ offset ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าระยะห่างนะคะ เราสามารถกำหนดเองได้ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม S-O Line ค่ะ โปรแกรมที่ช่วยในการสร้างเส้นขนานนะคะ ให้ตรงกับเส้น baseline หรือว่าเส้นหลักของเรานั่นเองค่ะ เพื่อให้มีระยะห่างที่เท่าๆกันค่ะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ จะเหมาะกับงานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ การทำสวนยางพารานะคะ และการติดตั้งกังหันลมนั่นเองค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ ขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม S-O Line นะคะ ให้เราค่ะกดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่เมนู เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรเลื่อนหาโปรแกรม S-O Line นะคะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ก็ให้กด Enter เข้ามาค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราก่อนนะคะ ที่ โอ ซี ซี ดอท orient ค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราก็จะใช้เป็นค่าพิกัดนี้นะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะ ก็เป็นชื่อจุดตั้งกล้องของเราค่ะ เราก็จะใช้เป็นชื่อนี้นะคะ เอช ไอ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้ความสูงที่ หนึ่งจุดสี่ เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะ สำหรับการตั้งค่าจุด backsight นะคะ ก็สามารถทำได้สองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ เป็นการใส่ค่ามุม azimuth นะคะที่ เอฟ สอง นะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ จะเป็นการใส่ค่าพิกัด เอ็ม อี แซด ที่ เอฟ สาม ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะใส่เป็นค่าพิกัด เอ็ม อี แซด ค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราก็จะใช้เป็นค่าพิกัดนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ก่อนที่เราจะกด yes นะคะ ให้เราทำการ take backsight ของเราก่อนนะคะ แล้วกด yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เรานะคะไปสร้างเส้น baseline ของเราค่ะ ที่ define baseline ค่ะ กด enter เข้ามาค่ะ ค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ เขาให้เรานะคะป้อนค่าพิกัดในจุดแรกนะคะ ที่เราต้องการสร้างเส้น baseline ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสี่เก้าศูนย์ ค่ะ จากนั้นค่ะใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ไว้ที่ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่าพิกัด Z เราจะใส่เป็นศูนย์นะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วให้เรานะคะป้อนค่าพิกัดในจุดที่สองของเราค่ะ ที่เราต้องการสร้างเส้น baseline นะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ไว้ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ ค่ะ จากนั้นค่ะใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ค่าพิกัด Z เราจะใส่เป็นศูนย์นะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ให้กดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วให้เราเลือกเข้าที่ไลน์นะคะ กด Enter ค่ะ ในส่วนของ Offset ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าระยะห่างนะคะ เราสามารถกำหนดเองได้ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้กด Mask ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เอช อาร์ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non-prism ค่ะ เราจะใส่กันอยู่ที่ ศูนย์ เมตรค่ะ จากนั้นค่ะให้กด yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะค่า offline ของเรานะคะจะอยู่ที่ติดลบสี่นะคะ และค่า range ของเราตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ติดลบสามนะคะ เราต้องทำการให้ค่า offline และค่า range ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์นะคะ ให้มีค่าที่เท่ากันค่ะ โดยการนะคะเล็งกล้องนะคะไปยังจุด point ของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุด point ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด mask ที่ เอฟ สี่ ค่ะ กด yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการปรับแนวราบแล้วแนวดิ่งของเราแล้วนะคะ ค่า offline กับค่า range ของเรานะคะ ยังเป็นติดลบอยู่นะคะ ให้เราทำการปลดล็อกแนวราบแล้วแนวดิ่งนะคะ แล้ว point ไปยังจุดดังกล่าวนะคะ เพื่อทำการให้ค่า offline และค่า range ของเรานะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ แล้วเรานะคะก็จะได้ค่าระยะแนวเส้นนะคะ ที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม S O Line ค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม S O Line นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่หนึ่งสาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์และ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองนะคะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ